สุดท้ายอ่ะจนนาทีสุดท้ายและแล้วก็จบภารกิจไปนะฮะแต่สถานีต่อไปอาจจะไปชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทมช่วงหน้าตามฮะ
ราดำไม่รอด ด้วยกาวยาแนวจระเข้พรีเมียมพลัสรายแรกและรายเดียวที่ช่วยยับยั้งราดำด้วยไมโครแบน ช่างเบอร์หนึ่งเลือกใช้ ใช้จระเข้ร่วมกันช่วยปกป้องทั้งบ้าน
ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Revo Lady Journey
ทริปที่ผู้หญิงนะคะ จะได้ทดลองขับ Hilux Revo เส้นทางกระบี่ภูเก็ตบรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ นิ่มมากเหมือนขับรถเก๋งเลยอะค่ะ ภายในก็แบบสบายมาก
ขับง่ายมากค่ะ ขับสนุกมาก ๆ เลยค่ะ
การเข้าโค้งก็ smooth มากเลยนะคะ
ขึ้นเนินมาแรงโอเคเลย ดีงาม
ประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ ก็ได้ไปเช็คอินสถานที่ท่องเที่ยวดัง ๆ ไปกับ Revo พาไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย แล้วก็สะดวกสบายในการขับมาก ๆ ค่ะ
Thank you very much for joining test ride from Krabi here.
ถ้าผู้หญิงคนอื่นๆได้ลองขับรีโวนะคะ มั่นใจเลยค่ะว่าจะต้องรักการขับรีโวเหมือนที่พวกเราในทริปของ Lady Journey รู้สึกค่ะ
ขอไส้กรอกคัพเค้กใส่วิปครีมได้ไหมคะ
เด็กก็เลือกอะไรแบบเด็กๆ แม่อย่างเราถึงต้องเลือกโภชนาการที่ใช่
นม UHT แบรนด์เดียวที่ชมมั่นใจ Enfagrow A+ Superior ด้วยสูตรเฉพาะที่มี MFGM และมี DHA 25 มิลลิกรัม
Enfagrow A+ Superior
Lazada 10 10ระเบิดราคาลดแล้วลดอีก ลดสูงสุด 90%กับดีลจากแบรนด์โปรดและ Crazy Flash Sale เริ่มต้นที่ 1 บาท แจกคูปองส่วนลดค่าจัดส่งตลอดวัน เฉพาะวันที่ 10 ตุลาคมนี้เท่านั้นช็อปเลย
หนูน้อยฮูชัย ลืมตาดูโลกได้เพียงไม่กี่เดือน อาการป่วยจากภาวะขาดสารอาหารของเขาอยู่ในขั้นวิกฤต เขาอ่อนแอและอิดโรยจนน่าเป็นห่วง เพียง 100 บาท จะช่วยให้ฮูชัยได้รับอาหารบำบัดฉุกเฉิน ซึ่งจะช่วยให้เขารอดชีวิต เฟเวอร์อายุไม่ถึง1 ขวบ แต่กลับต้องทนทุกข์จากความหิวโหย ชีวิตน้อยๆนี้ได้รับรู้ถึงความทรมานจากท้องที่ว่างเปล่า เพียง 100 บาท จะช่วยให้เฟเวอร์ได้รับอาหารบำบัดฉุกเฉิน ซึ่งจะต่อลมหายใจของเขาได้ โปรดพิมพ์ TV ส่ง SMS มาที่ 4712225 ตอนนี้ เพื่อบริจาค 100 บาท เพียงเท่านี้คุณก็สามารถร่วมกับยูนิเซฟส่งต่อความช่วยเหลือเร่งด่วนให้เด็กๆ เพียงส่งข้อความ คุณก็ส่งทีมแพทย์และพยาบาลเข้าไปช่วยพวกเขาได้ คุณช่วยให้เด็กๆ รอดพ้นจากความทุกข์ ได้รับโอกาสที่จะเติบโตอย่างมีความสุข และสุขภาพแข็งแรง เมื่อความหิวโหยคืบคลานเข้ามา ชีวิตน้อยๆ อาจอยู่รอดอีกเพียงไม่กี่วันหรือไม่กี่ชั่วโมง เพียง 100 บาท คุณจะต่อลมหายใจของเด็กๆได้ โปรดพิมพ์ TV และส่ง SMS มาที่ 4712225 เพื่อบริจาค 100 บาท ตอนนี้ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย สร้างเขตปลอดหญ้าในนาข้าวด้วยโนมินีตราพระอาทิตย์ 26 ปี แห่งความภาคภูมิใจชีวิตดีดีเพราะซัมมิตแคปิตอลจัดให้ เครื่องดื่มตราคอมมานโด มีกรดอะมิโน ไลซีน ทอรีน ความสำเร็จเกิดขึ้นได้แค่ลงมือทำ ปูไทย อร่อยถึงใจเด็กไทยทุกคน หาซื้อได้แล้วตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
7:40 นาทีวันนี้คือ 1 ตุลาคมนะฮะเมื่อวานนี้ข้าราชการที่อายุ 60 ปี